พ่อลูกกำหมัด อนุทินสวนเดือด ขี้ข้า ที่อำเภอโพธิ์กระสังจังหวัดศรีสะเกษนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ขึ้นปราศัยบนเวทีหาเสียง ถามชาวบ้านว่า คนที่เคยให้สัญญากับเราว่า จะให้มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เขาทำได้อย่างที่พูดไหม ซึ่งก็ไม่ได้ เป็นปกติของคนพวกนี้ ที่ใครบอกว่าขี้ข้าเป็นคำไม่ดี ขี้ข้าคนโกงทั้งนั้นแหละ ไม่ดี ขี้ข้าคนเอาเปรียบไม่ดี ขี้ข้าคนขายชาติไม่ดี แต่ขี้ข้าของประชาชนถือเป็นวาสนาสูงสุดของพวกเรา วันนี้ผมเสียใจไม่ได้แล้วที่ตัดสินใจออกจากรัฐบาล เหตุผลหลักที่ออกจากรัฐบาล นอกจากเรื่องเสียงคลิปที่ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นไทย ก็มีอีกหนึ่งเหตุผล เพราะสัญญาที่ตกลงกันไว้ถูกผิดสัญญา ตอนแรกเราก็เสียใจว่าทำไมผิดสัญญา เพราะตอนที่สัญญากัน เรายกมือให้เขามีนายกตั้งสองคน ถ้าเราไม่ยกมือให้เขา เขาก็ไม่ได้เป็นนายกในวันนั้น นายอนุทินกล่าวถึงการแก้ปัญหาชายแดนของรัฐบาลว่า เชื่อว่าไม่สามารถแก้ไขได้ มันต้องเปลี่ยนหน้าเล่น เพราะยากที่จะหาข้อตกลง ถ้ามีข้อตกลงก็จะต้องมีการสูญเสีย มีการเสียเปรียบขึ้น วันนี้ถ้าเปลี่ยนคนไปตกลง เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ นายอนุทินกล่าวทิ้งท้ายว่า หากผลการเลือกตั้งในครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยได้เป็นสสจะสะท้อนให้เห็นว่าหมดเวลาสำหรับรัฐบาลชุดนี้แล้ว หมดเวลาของพรรคเพื่อไทยแล้วในจังหวัดศรีสะเกษแล้วเราจะได้มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีจริงๆ